สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวอยู่บนถนนทางหลวงชนบท มหาสารคาม สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เป็นเส้นทางระหว่างจากหมายเลขทางหลวง สองสาม นะครับ เอ สองสาม ลัดไปทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็จะออกไปไปเจอถนนเส้นทางอำเภอบรบือนะครับ ก็พี่บ่าวยังไม่เคยมานะครับ ก็อยากจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูว่าถนนออกตามหมู่บ้านจะเป็นอย่างไร <coughs> นะครับ ถนนออกตามหมู่บ้านจะเป็นอย่างไร เป็นถนนในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่จะทะลุออกไปที่อำเภอบรบือ หรืออำเภอวาปีอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ไม่เคยมา พอมาแล้วก็เลยอยากจะรีวิวอีกถนนเส้นทางหนึ่งนะครับ เป็นถนนออกสู่ตามชนบท ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ดูโดยสภาพทั่วไปก็เป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับ ลาดยางสองเลน เป็นถนนที่เรียบสวยงามนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ คงจะดูแลนะครับ ดูแลกำกับโดยทางหลวงชนบทจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นผู้ปรับปรุงเป็นผู้ดูแลนะครับ เส้นทางมคสองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมความสวยงามนะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับทางหลวงชนบทจังหวัดมหาสารคามว่าเส้นทางที่ท่านดูแลอยู่เป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ สะดวกในการสัญจรไปมาของผู้คนที่อยู่ในชุมชนหรือว่าผู้คนที่ใช้สถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะรีวิวอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีนะครับคาดว่าคงจะเป็นถนนที่สวยงามตลอดเส้นสายนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็เป็นเป็นป่านะครับ มีหมู่บ้านคนสลับกันไปนะครับ เพราะว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมออกมาอยู่ตามทุ่งนาตามสวนตามไร่นะครับบนข้างทางก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่างด้วย นี่ก็จะเข้าชุมชนแล้วครับ บ้านน้องอีโน อ๋อบ้านน้องโนนะครับ บ้านน้องโนนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะครับ นี่ก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านแล้วก็มีทางแยกเข้าหมู่บ้านต่างๆได้อีก นะครับ เดี๋ยวนี้ความเจริญของ ประเทศไทยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวเมือง ตามชนบทตามหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่ไปมาสะดวกกันได้นะครับเป็นทางลาดยางถ้าเข้าในชุมชนบางแห่งก็จะเป็นถนนคอนกรีต นะครับเป็นถนนคอนกรีต แล้วเส้นทาง ระหว่างหมู่บ้านระหว่างชุมชนหรือว่าระหว่างเมืองส่วนมากก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับ ก็เพิ่งรู้นะครับว่าถนนการทำถนนระหว่างถนนลาดยางกับถนนคอนกรีตอะไรราคาจะแพงมากกว่ากัน นะครับพี่บ่าวก็เพิ่งรู้เช่นกันว่าถนนคอนกรีตนั้นถ้าทำได้มาตรฐานเช่นเดียวกันก็จะ มีราคาสูงกว่าถนนลาดยาง นะครับ ก็เป็นทางที่สองเลนนะครับมีไฟส่องสว่างตลอด นะครับในช่วงของอยู่ในชุมชน ถนนก็สวยงามนะครับ สะอาดสะอ้าน จะไม่ค่อยมีเศษกระดาษนะครับปลิวตามถนน นะครับก็ถือว่าเป็นความ ร่วมมือของพี่น้องชาวอำเภอเมือง นะครับ ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของอบต.หนองโนนะครับตอนนี้ ก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่อีกเส้นทางหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้ ดูได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพี่น้อง คนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมือง หรือว่านอกเมือง นะครับ เราก็จะมีการพัฒนา แม้ว่าจะไม่มีเส้นทางใหญ่ๆเหมือนกับอยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุง นะครับ ทางนี้ก็จะออกไปหนองโพด นะครับทางนี้ออกไป ปลายทางที่เราต้องการก็คือสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับเส้นทางนี้ นะครับก็ไปดูเส้นทางกันได้นะครับ ตรงสวยงามเลยนะครับเป็นถนนที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เป็นเส้นทางสองเลน นะครับได้มาตรฐานเลยเพราะว่าเป็นการพัฒนาโดย ทางหลวงชนบทนะครับ ถ้าเส้นทางไหนไม่ดีนะครับ เจ้าของพื้นที่หรือว่าเจ้าของถนนผู้ดูแลถนนก็จะได้มาดูแลมาซ่อมแซม นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับกับถนนเส้นนี้นะครับสวยงาม โดยทางหลวงชนบท จังหวัดมหาสารคามเป็นคนดูแล นะครับ ถนนก็ได้มาตรฐานในระดับ ทางหลวงชนบทนะครับ ไม่มีรอยปะเลยนะครับ ดูแลได้ดี ถนนทำได้ดี นะครับ นี่คือถนนในเมืองไทยตามชนบทบ้านนอก นะครับ ทุกวันนี้แทบจะหาถนน ที่เป็นทางแดง ทางลูกรัง นะครับ ไม่มีแล้วถ้ามีก็จะเป็นถนนที่ได้มาตรฐานนะครับสำหรับทางลูกรัง หรือถนนหินคลุก นะครับก็อาจจะมี นะครับแต่เท่าที่ พี่บ่าวเดินทางก็จะยังไม่เห็นนะครับถนนแห่งนั้น นะครับ แต่ตอนนี้ก็เข้าสู่อีกหนึ่งชุมชน นะครับ หมู่บ้านนกเขียน นะครับ ถนนเส้นทางหลวงชนบทมคสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ อยู่ในช่วงนี้ ได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกับถนนที่สวยงามนะครับเส้นทางนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับพี่บ่าวเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับ การเดินทางแต่ละครั้งก็ยังใช้ทุนของตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีผู้สนับสนุน นะครับตอนนี้เข้าอีกหนึ่งชุมชนบ้านหัวช้าง นะครับอยู่ในอำเภอเมือง ในเขตอำเภอเมืองนะครับ ก็เป็นถนนเข้าชุมชน บ้านหัวช้าง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับตำบลโคกก่อ นะครับโคกก่อคือเป้าหมายที่เราน่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับคลิปก็คงจะจบอยู่ตรงนั้น นะครับ ตามหมู่บ้านตามชนบทนะครับ จะเห็นว่า ก็จะมีร้านค้า จะย่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ ร้านค้าที่ฮิตติดอันดับ ในเมืองไทยของเราหากินง่ายก็คือเรื่องของร้านกาแฟ นะครับ ร้านกาแฟก็จะมีแทบทุกหมู่บ้าน ร้านอาหารก็มีนะครับ ที่พักจะเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรมก็มี นะครับ มี อยู่แทบทุกเส้นทางของถนนนะครับ ที่พักรีสอร์ทหรือโรงแรม ช่วงนี้ก็ออกจากชุมชนแล้วก็เข้า สู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ถนนเส้นนี้ คนสร้าง ผู้สร้างก็คือทางหลวงจังหวัดนะครับ ทางหลวงชนบทจังหวัด แต่คนดูแลก็คือออบตนะครับ ช่วยกันดูแล ถนนพังทำถนนชำรุดอยู่ที่ใดนะครับ อย่างพี่บ่าวก็เป็นอสทล ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ ออกได้ได้ออกสำรวจพื้นที่ถนนต่างๆที่เป็นถนนทางหลวงชนบท นะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ถ้า ไปเจอที่ไหนชำรุดก็จะได้แจ้ง นะครับ แจ้งทางหลวงชนบท เพื่อเข้าไปปรับปรุงไปดูแลนะครับ มาตรงนี้ก็ถนน เริ่มจะมีรอยประ นะครับ มีรอยประ นะครับ ก็มาถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ก็คงจะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามคลิปต่างๆนะครับ ที่พี่บ่าวได้นำเสนอนะครับ ก็ถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ